มาชม ผักคะน้าเม็กซิโกกันค่ะ งามงาม Wimol ว่าจะเอาไปผัดกับ ปลาอินทรีเค็ม อร่อยดีค่ะ งามมากเลยค่ะ ไม่ได้เด็ดมาหลายวันแล้ว ยอดอวบๆค่ะ ถ่ายมือเดียวค่ะ ไม่มีคนถือกล้องให้ เนี่ยยอดสูงมากเลยค่ะ เพราะไม่ได้ ไม่ได้มาตัดทาน พอค่ะ มื้อเย็น มื้อเย็นแค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยว Wimol ก็จะไปลอก เย็นจะได้ผัดเลยค่ะ ได้ไม่ต้องมานั่งลอก ดูท่านั่งลอกสิคะ เป็นหญิงไทยค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวมันก็จะลอก ตอนเนี้ย ตรงเนี้ยช่วงนี้มันจะแก่ๆหน่อยก็ต้องเน้นเปลือกหน่อยค่ะ ค่อนข้างจะแก่หน่อยแล้วก็จะกินข้างในค่ะ ไม่รู้จะใส่กุ้งหรือจะใส่ ปลาอินทรีดี ใส่กุ้งก็อร่อยนะคะ ใส่ปลาอินทรีก็อร่อย ถ้าถ้าใส่ปลาอินทรีเย็นนี้ก็ต้องไปซื้อปลาอินทรีเค็ม ส่วนกุ้งมีอยู่ในตู้เย็นแล้ว นี่ค่ะหนึ่งมื้อ